บุญมาทีวี เสนอ ซิทคอมบ้านดอน ภูธรออนซีรีส์
เจริญเจริญ
นมัสการค่ะหลวงพ่อ
เจริญมีหยังน้อ
หนูนำยาสีฟันแอตตาแซนมาถวายจ้า
เดี๋ยว เบิดพอดี ยี่ห้อหยังก่อเหรอ
ยาสีฟันแอตตาแซนของบุญมาพันดวงค่ะ มีสองสูตรด้วยนี่ค่ะหลวงพ่อ
ยังล่ะ
กล่องนี่นี่สีม่วงๆนี่ ผสมเปลือกมังคุด กล่องนั่นน่ะสีเขียวน่ะ สูตรชาเขียวจ้า
แล้วมามื้อนี้มีธุระหยังน้อมื้อนี้เหรอ
อยากให้หลวงพ่อตีความฝันให้ไหมคะ
ฝัน
จ้า
มีออกฝันมาหยังไงที่นี่
ฝันเห็นพระ
พระ
แม่นค่ะ
ก็ดีตัว มันจะได้บุญมาวาสนาตัววาสนาดีฝันเห็นพระเนี่ยดวงโชคกำลังเขา
ค่ะ
ยังต่ออะไรที่นี่
ฝันว่าพระมาบอกเลขค่ะแล้ว
อ้าว พระบอกเลข
แม่นค่ะ
ตัวใดล่ะที่นี่
สองตัวตรงๆเลยค่ะ
ตัวใดอีก
แต่ว่าหนูจำบ่ได้
อ้าว จำบ่ได้
แม่นค่ะ
พระองค์ใดไปบอกเลข
ก็หลวงพ่อนั่นแหละค่ะ
เฮ้ย ไปบอกว่าหยังไปบอกว่าหยังใด
เอ้า เขียนใส่มือให้แดงจึ้งครึ่งสองตัวตรงๆตื่นมาจำบ่ได้จ้อย
อ้าว
ก็เลยนำมาถามอยู่วัดนี่นะคะ
ไอ้สำรวย โอ้ยเฮ็ดอีหยังอยู่คือโดนแท้ ออกมาเถิน
อ๋อ เบิดใส่เบิดบุ้ง
อู้ผู้หนึ่งน่ะทาเขาอยู่
เอาไหมขอไหม
บอมันตีขึ้นเบิดแล้ว
อีกขึ้นสมองได้ปะ
หักในพร้อมนะตัวนี้นะ เฮ็ดอีหยังอยู่คือเขาโดนคักแน่แท้อ้ายเจ้ากับพี่ลึกพี่ลำ
ห้องน้ำสะอาดชักโครกสวยมีพัดลมดูดอากาศ รับไหม
ฮะ ฮอดหลับพุ่นน่ะ
เออ
โอ้ย
ผมว่าตาหลับแล้ว
เป็นหยัง
ฝันพร้อมแหม
เจ้าก็ปานนั้นติอ้าย มันสิสบายอีหยังคักปานนั้นฮอดฝัน
โอ้ย จักละนั่งไปนั่งมาบัดหลับ หลับเสย ได้ฮอดความฝันยังวะ
เออ อ้าย เว้าเรื่องฝัน
เป็นหยัง
มื้อคืนหนูก็ฝันคือกัน
ฝันว่าหยัง
ฝันเห็นงู
เห็นงู เฮ้ย เอ้ย เป็นเนื้อคู่กันเลยนี่
เฮ้ย มาเว้า หาเว้าเด้อ
เอา กับโบราณเขาว่าไว้ ถ้าฝันเห็นงู จะเจอเนื้อคู่
พุ้น
ถ้างูรัดน่ะ จะได้คู่
โอ้ย มันหลกมันลัดอีหยัง มาคงมาคูอีหยังคะ เฮ้ย บ่แม่นดอก
เอา
ข้อยสิมีโชคมีลาภ
เออ ตลาดประชารัฐ
เป็นหยัง
ซื้อลาบตั๊ว
โอ้ย มันคนละลาบ
ว่ามีลาบ ลาบปู ลาบปลา ลาบหมู ลาบหมา มีเบิดนั่นล่ะ เออ
เออ
อิหยัง
เจ้าฝันว่าหยัง เว้าสู่ข้อยฟังดู
ความฝันเฮาบ่ ยิ่งใหญ่อลังการ
พุ้น
ฝันพิลึกพิลั่น ฝันเป็นตุเป็นตะ ฝันเป็นเรื่องเป็นราว อลังการยิ่งใหญ่พร้อม
เว้ามาทำแหม อยากฮู้แล้วเด้นี่
ฝันร้าย
ฝันร้าย
ฝันเห็นปลาหลาดต่าง
เออ
ฝันว่ายุงคาบช้างบินข้ามตะฝั่งโขง
ฮะ
ฝันร้าย ฝันเห็นปลาหลาดต่าง ฝันว่ายุงคาบช้างบินข้ามตะฝั่งโขง
นั่นแหล้ว โอ้ย ยุงหยังสิไปโตใหญ่ปานนั้น คาบฮอดช้างได้
ก็ยังว่าฝันเว้ย
แม่นความเจ้าเด้ล่ะเนาะ
ว่าแต่ยุงแล้ว
ไปหยัง
มีฮอดปลาพุ้น
เออ
ปลาคาบของ
ปลาหยังเกาะ
ปลาคาบของ
แบบใดวะ
แม่น้ำของนั่นแหม
โอ้ย
น้ำโขงน่ะ โอ้ เอ้า เจ้าของศูนย์ไปไส คือได้มานั่งอยู่ผู้เดียว
โอ้ย บอกข้อยว่าสิไปวัด ฝากศูนย์จักคราวแหน่เด้อว่าซั่น ก็เลย เออ สิเบิ่งให้ดอก
วัดใด วัดป่าหรือวัดบ้าน
จักแล้ว ว่าแต่สิไปวัดก็ออกไปเลย
ไปหยังวะ
เอา ก็ยังว่าบ่ฮู้ บ่ได้บอก
เอ อ้ายไปเด้อซั่น
สิไปไส
ต่ออีก โอ้ย ไม่เบิดอยู่ ห้องน้ำกันได้การเว้ย อยากตื่นกันเด้อ
ไปไปไป ส้วมเต็มบาดนี่ล่ะ
เฮ้ย เว้าเรื่องเลขเรื่องเบอร์ก็ ส่งสิว่ามีเจ็ดได้แหละงวดนี้
เจ็ดหยังคะหลวงพ่อ
เจ็ด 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 เทวดานะ ส่งมีเทิงมันมาเข้าฝันเมื่อคืนนี่
ค่ะ
นิมิตฝันว่าไง 7 คือ 8 นี่ล่ะ
78 78 78 87
แต่ไปบิณฑบาตวันเสาร์นี่ ในตลาดนะ
ค่ะ
ว่า 6446 มาแฮงแฮงที่นี่
78 87 6446 บนล่างไปกลับ
แต่บางเช้านี่ หลังจากเฮ็ดภารกิจต่างๆนี่ ไปกวาดตาก
ค่ะ
ไปพ้อขี้ข้างคาก นอนอยู่ ทรงสิบ่สบายนี่ล่ะ อาตมาหยิบมาเอายังบ่ตายตั๊ว เลยปิ้นท้องเบิ่ง
ค่ะ
ว่ามัน 72 คือ 70 นี่ล่ะ
ว่า 72 อีก
เออ ว่าสิแม่น 72 70 นี่ล่ะ
โอ้ หกตัวแล้ว ก็หลายตัวแท้เนาะหลวงพ่อ
แต่แม่ออก ออกไปก่อนหน้าโยมมานี่
ค่ะ
96 เพิ่นโศกันอยู่นี่ 96 ออกไปบางยานี่ เออ แม่น
มีอีกบ่
มันสั่นตั๊ว
ป๊าด คันสิให้หนูซื้อเบิด คันมันบ่ออกหนูก็เจ๊งตั๊ว
ห่วย คิดเบิ่งเอา
โอ้ หลายตัวปานนี้ซั่นก็บ่ซื้อดอก กราบลาก่อนเด้อค่ะ
เอา เอา เจริญ เจริญ เอา เอา เอา
เมื่อคืนนี่บอกสองตัว บัดมื้อเช้าคือหลายตัวแท้เนาะ หลวงพ่อก็ได้
โอ้ คนเนาะ คนเนาะ หากินกับความฝัน ฝันก็ฝันบ่ได้ จื่อบ่ได้ มาถามพระ ถ้าพระฮู้ โอ้ย กุดหลังยังอีก เออ บอกว่าเลขนะ 67 น่าสิมานะ งวดนี้ โอ้ เอา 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 เอา